สวัสดีครับมิสเตอร์เกษตรออนไลน์นะครับตามคำเรียกร้องหลายคนนะฮะอยากที่จะให้ผม มาผสมอาหารให้ดูนะครับสำหรับการเลี้ยงปลาดุกกบหรือว่าปลาหมอที่เป็น กระชังบกบ่อผ้าใบ กระชังน้ำหรือบ่อปูนนะครับอย่างแรกคืออาหารครับนี่คืออาหารนะครับเมื่อได้อาหารแล้วครับอาหารเนี่ยฮะก็ประมาณครึ่งกิโลนะครับสิ่งที่จะต้องตักก็คือนะครับตัวแร่ยูพาสผมใช้ความถนัดนะฮะก็คือ1ช้อนชานะครับ แร่ยูพาสครับโรยไปแบบนี้1ช้อนชานะฮะ โรยเสร็จปั๊บนะครับอย่าเพิ่งคลุกครับเรามาตักตัวเอนไซม์โปรตีนผงครับ อีกประมาณ1ช้อนชานะครับสำหรับครึ่งกิโลนะฮะ อันนี้คือผสมแบบ เข้มข้นนิดหนึ่งนะฮะเข้มข้นนิดหนึ่งครับ แบบนี้ครับแล้วแต่ครับอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้หรือว่ามากกว่านี้ ใช่หรือไม่ครับไม่จำเป็นแค่นี้ครับแล้วก็คลุกแบบนี้ฮะ คลุกพอเข้ากันนะครับแบบนี้ แล้วก็มีเอนไซม์โปรตีนน้ำนะครับทำอย่างไรครับก็คือผสมเรียบร้อยนะครับผมซื้อตัวนี้ก็คือของขวดของมิเนอรัลนะครับมันง่ายฮะผสมเสร็จปั๊บเขย่าแล้วก็มันมีจุกตรงนี้ฮะที่สามารถเห็นไหมฮะการใช้งานรู้อยู่นะครับ แบบนี้เลย นะครับเทไปแบบนี้ เทไปรอบที่1นะฮะเทไปประมาณนี้ครับ1รอบ นะฮะยังไม่หมดนะแล้วก็คลุกไปมันจะเป็นเงาเงาเคลือบ มันจะเป็นมันๆนะครับเป็นแบบนี้ แล้วก็ต่อด้วยรอบที่2อีกรอบหนึ่งนะครับแบบนี้ครับเขย่านิดนึงเขย่านิดนึงแล้วก็เทราดลงไปแบบนี้ครับ เนี่ยฮะ นี่คือพองตัวแล้วครับเทหมดเลยก็ได้ฮะหรือไม่หมดแล้วแต่ นะครับพองตัวจะเป็นแบบนี้นี่อาหารพองตัวแล้วนะครับ เริ่มเลยฮะเห็นไหมจากแฉะมันก็จะแห้งแห้งเสร็จปั๊บมันพองตัวแล้วก็จะเซ็ตลงตัวนะครับหมุนนิดนึง เห็นไหมครับ แบบเนี้ย หลักการทำง่ายๆนะครับจะเทหมดก็ได้ครับนะน้ำเป็นแค่ตัวทำละลายเฉยๆครับ แบบนี้เลยหมดเลยนะ หมดเลยนะครับ ฟุบเก็บ แล้วก็เราก็ทำการคลุกตรงนี้ต่อ นี่ครับเปียกแฉะเลยไหมแฉะเลย แฉะเลยนะครับ ก็คลุกไป คลุกแป๊บเดียวก็ หมาดแล้วก็เริ่มแห้งจริงๆแบบนี้ให้ปลากินได้เลยนะครับ ชอบเลยฮะคือทำให้กลิ่นของอาหารเนี่ยมันจะมีกลิ่นที่พึงประสงค์ของสัตว์น้ำ นะครับปลาดุกปลาหมอนี่เป็นสูตรของปลาดุกปลาหมอนะครับ แล้วก็กบเขาจะชอบมากอาหารพองตัวประมาณนี้ฮะเห็นไหมครับเมื่อกี้อาหารน้อยใช่ตอนนี้คือเกือบเต็มกระปุกแล้ว นะครับเพิ่มขึ้นมาสักประมาณ1หรือ2ขีดถ้าเป็นน้ำหนักนะครับเพราะว่าเม็ดอาหารเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำที่มีประโยชน์มากมายนะครับนั่นคือน้ำยูพาสน้ำเอนไซม์โปรตีนน้ำโปรตีนผงแค่นี้ก็จบแล้วนะครับ เห็นไหม ให้ปลากินได้เลย จบแล้วครับ